หลังฉีดฟิลเลอร์กี่วันถึงจะรู้ว่ามีปัญหามีได้ตั้งแต่หลังฉีดทันที3วัน7วันหลายเดือนก็มีนะคะถึงบอกว่าเราเลือกที่หมอที่เราหาตัวเขาเจอมีปัญหาเมื่อไหร่เราติดต่อเขาได้อย่างฉีดไปหลายเดือนนี้มีไบโอฟิล์มมีติดเชื้อเราก็ต้องติดต่อหมอคนเดิมให้ได้นะหมอถึงบอกว่าการฉีดฟิลเลอร์ที่ที่ดีว่าดีคินกเนี่ยมันไม่ใช่ฉีดก,กันแล้วจบเพราะถ้ามีปัญหาอะไรหมอก็เรียกมาแก้ตลอด ะะแต่ก็ไม่ได้มีเยอะอย่างที่บอกใบออฟฟมี2คนแล้วก็หลังฉีดหนึ่งอาทิตย์ก็นัดมาดูกันอยู่แล้วมีอะไรติดต่อหมอได้ตลอดนะคะถ้าเราเลือกที่จะมาทํางานคลินิกแล้วอะอะไรที่เราควบคุมได้เช่นเรารู้อยู่แล้วว่าการทําฟิลเลอร์มันจะมีการติดเชื้อนะเราก็เริ่มตั้งแต่คุมคนะุณภาพแบบการล้างหน้าเองเคยมีคนคอมเมนต์นะอันนี้ก็อันนี้หมอก็รับฟังนะแล้วเนี่ยการทําคลินิกหมอจะชอบมากเลยแบบทุกคอมเมนต์หมอจะเอากลับมาทํากันบ้านเช่นเขาคอมเมนต์ว่า ทำไมเทนิคที่นี่ให้ล้างหน้าเองน้าก็น้ำกระเด็นเปืเป้อนไปหมดเลยอ่ะเราก็ต้องมาปรับปรุงแต่ถามว่าเราเราเปลี่ยนให้คนไข้มาล้างบนเตียงไหมเราไม่เปลี่ยนเพราะเรายึดที่อะไรยึดที่ความสะอาดเป็นหลักนะเราก็ไปแก้ตรงที่แบบไหนดูซิล้างแล้วกระเด็นยังไงก๊อกน้ำแล้วเป็นยังไงแล้วก็ไปแก้ไขส่วนนั้นเนาะก็เลยแบบระวังทุกขั้นตอนระวังมากที่สุดคือการคุยคือเวลาเราไปทํางานในโรงพยาบาลเราเป็นหมอเอกเรย์เนี่ยเราคอนแทค คนหลายแผนกหนเจา้าญาติในตัว,ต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 วคนไข้แต่การที่เราทําคลินิกเองเนี่ยเราสามารถคุยกับคนไข้โดยตรงทีนี้เราลดการปัญหาความเข้าใจผิดแหละเพราะคนที่คุยกับคนไข้ที่เราหมอถึงบอกว่าเวลาไปฉีดฟิลเลอร์อย่าไปคุยคุยกับเซลล์ออคุยได้คุยเรื่องลักคงราคาของทงของแถมแต่อีกการฉีดเนะ่เซลล์ไม่ได้เปคนคมีฉีดให้เราเราจะไปคุยกับเขาทําไมเรื่องการฉีดนะอือ